สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ได้แต่อยู่บ้าน วันนี้ก็เลย มา ทำอะไรกินกันนิดๆหน่อยๆค่ะในบ้าน เป็นเมนูมื้อกลางวันนะคะ ยังมีกุ้งเหลืออยู่ค่ะ เราก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาผัด กระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะ กุ้งวันนี้เนี่ยตั้งใจที่จะไม่ตัดแขนตัดขาตัดกล้ามอะไรเลยนะคะ แต่ว่า แกะเปลือกออกแล้วก็ ชักเส้นดำออกเท่านั้นเองค่ะ เป็นกุ้งตัวใหญ่หน่อยนะคะ วันนี้เราจะปรุงแค่ซอสปรุงรสแล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ หอมกระเทียม แล้วก็ พริกไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยในตอนหลังนะคะ กุ้งเขาตัวใหญ่สักหน่อยก็เลยจะใช้เวลาผัดประมาณนึงค่ะ ผัดไม่นาน ไม่งั้นเดี๋ยวจะแข็งเกินไปนะคะ เสียดายที่วันนี้น้ำผัดน้อยไปหน่อยค่ะ แต่ว่าก็น่ากินอยู่นะคะ หอมค่ะ กุ้งเขาสดอยู่ก็อร่อยค่ะ ผัดไฟแรงๆใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูวันนี้เนี่ยก็ตกลงกันว่านอกจากกุ้งผัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ตำส้มตำกันค่ะ แต่ว่า ส้มตำบ่อยแล้วก็เลยเลือกว่าเดี๋ยวจะเป็นตำแตงกันดีกว่า แล้วก็จะใส่เส้นขนมจีนลงไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นตำซั่ว แตงกวาค่ะ ในครกนั้นก็จะมีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกค่ะ กระเทียมก็ใส่ไปแค่กลีบเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็แตงกวา วันนี้เราจะเน้นเปรี้ยวเผ็ดค่ะ เพราะว่าแตงกวาเขามีน้ำเยอะเนาะ ก็เลยจะต้องปรุงรสให้เข้มข้นก่อน
ก็อย่าร้องเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
แตงก็หั่นแบบ
ใส่
หยาบๆค่ะ จะได้ยังมีความกรุบกรอบเนาะ
ได้สิแล้วก็กินด้วย เดี๋ยวแยกใส่ต่างหาก
ชิมรสได้ที่ดีแล้วเนี่ย
โคเลโคเล
ก็ใส่เส้นขนมจีนลงไปแล้วก็ยั่วๆอีกทีนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้จวดลงมา
ง่ายมากๆเลย เครื่องก็ไม่เยอะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ เป็นการตำฉุกเฉิน มะเขือเทศก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แต่ก็อร่อยค่ะ
ว้าว
สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลย
เป็นไงคะ
ยังมีกุนเชียงในตู้อยู่เหลืออยู่นะคะ ซื้อมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ก็เลยเดี๋ยวเอามาทอดน้ำกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งน้ำแห้ง น้ำกับน้ำมันที่อยู่ในกุนเชียงก็จะทำให้กุนเชียงนุ่มนะคะ ที่สำคัญอย่าเผลอ เพราะว่าจะไหม้ง่ายมากๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุนเชียงทอดน้ำของเรา ตอนนี้ก็พร้อมกินแล้วนะคะ มื้อเล็กๆของเราค่ะ ในวันที่พอจะรวมกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมคลิป สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ